สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะค่ะช่วงนี้หลายๆคำถามก็ส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนนะคะค่ะระเบียบใหม่ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ค่ะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะจ๊ะท้องถิ่นทุกแห่งท้องถิ่นก็คือค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตค่ะก็เปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์ในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมของทุกปีนะจ๊ะค่ะมาดูคำถามที่ส่งมาค่ะค่ะคำถามที่ส่งมาค่ะท่านหนึ่งค่ะเกิดวันที่ห้าเกิดวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าศูนย์แปด ห้ามิถุนายนสองห้าศูนย์แปดสามารถขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าศูนย์แปดท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะค่ะไปได้เลยไปที่ไหนไปที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะค่ะไปได้เลยช่วงนี้ค่ะวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่งเปิดให้มีการยืนยันสิทธิ์เปิดให้มีการลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปดเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดวันที่ห้ามิถุนายนสองห้าศูนย์แปดท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งค่ะต้องเป็นบัญชีของท่านนะคะเป็นบัญชีของผู้มีสิทธิ์เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่บัญชีมีการเคลื่อนไหวค่ะบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวด้วยนะจ๊ะบางธนาคารค่ะถ้าเจ้าตัวไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะก็เอกสารหลักฐานค่ะสะดวกในช่วงไหนไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมาแปดมิถุนายนสองห้าศูนย์แปดค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหนท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพหลังจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่ห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเดือนแรก เดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะ ก็อย่าให้เสียสิทธิ์ค่ะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนสำหรับท่านที่สอบถามมา ห้า มิถุนายน สองห้าศูนย์แปด ไปได้เลยนะจ๊ะค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะไปขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับค่ะ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ